19. เทว,วตาอุยโยชนะขาตาทุกขับปัตตาจะนิถูกขาพยาปตตาจนิพยาโสปับปตาจนิสโสกาหนตุสเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมให้สัมปตังปุญญสัมปตังสเพเทวานุโมท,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 ทันตุสัพสัมปติสิทธิยาทานังทัตทันตุสัทธายาสีรังละกันตุสัพพทา ภาวนาพิรตา้อนตุขัดชั้นตุเทวตาคตา20สัพเพพุทธาปราปตาปจจกานันจะยังพระรังระหันตานันจะเตชนารักขังพันธามิสัพพโซสัพเพพุทธาปราปตตาปจจกานันจะยังพระรังระหันตานันจะเตชนารักขังพันธามิสัพพโซ สัพเพพุทธาภราปตตาปัจเจกานันจะยังพระดังรหันตานันจะเตจนารักขังปันธามิสัพพโซสัพเพพุทธาภราปตตาปัจเจกานันจะยังพระดังระหันตานันจะเตจนารักขังบันธามิสัพพโซสัพเพพุทธาภราปตตาปัจเจกานันจะยังพระดังรหันตานันจะเตจนารักขังปันธามิสัพพโซ สัพเพพุทธาปรปัตตาปัตตกานันเตยังภะลังอรหันตานันจะเตเสนารักขังคันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปัตตาปัตตกานันเตยังภะลังอระหังตานันจะเตเสนารักขังคันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปัตตาปัตตกานันเตยังภะลังอระหันตานันจะเตเสนารักขังคันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภะรปัตตาปัจเจกานันจะยังพระหลังอรหันตานันจเตเจนะหลักขังพันธามิสสะปะโส ด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนิสงส์แห่งการบูชาพระตรับไตน์ใด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริศและพระคาถา,าเหล่านี้ขอความสุขสวัสดิจ์จงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอถวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรม,มะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดลำานวยพรให้แก่พระเจ้าและวัตถุมงคลพระปิตายอดเศรษฐีเรียนยอดเศรษฐีเรียนไหวปูงหกแปด 8, ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่3สิ่งสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพระปริจจงสำเร็จศอกดิ์สิทธทุประการเถิดจ